เรื่อง วิวาห์ลวงใจ เสียงเพลงแต่งงานดังก้องโถงโบสถ์แต่หัวใจข้าวฟ่างกลับร้าวรานยิ่งกว่าเดิม ริมฝีปากสวยสั่นระริก เมื่อมือของภูวริศสวมแหวนวงเงินลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ จากนี้ไป เธอคือภรรยาฉัน ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เขาก้มลงกระซิบใกล้ข้างหู จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจ ถ้าฉันจะถอดออกล่ะ เธอแข็งใจตอบ สายตาแข็งกร้าวปะทะกับนัยน์ตาสีนิลเข้มของเขา ก็ลองดูสิ ว่าฉันจะทำยังไงกับเธอ มือหนาจับข้อมือบางแน่น ก่อนจะปล่อยให้เธอดึงออกแรงๆ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าไม่มีทางหนีพ้น หลังพิธี ข้าวฟ่างยืนเงียบในห้องหอที่ประดับด้วยดอกไม้หอมฟุ้ง เธอกวาดตามองทุกอย่างด้วยความรู้สึกอึดอัด ฉันจะนอนโซฟาเอง คุณไม่ต้องห่วง เธอพูดเสียงแข็ง ภูวริศยืนถอนเนคไทอย่างไม่สะทกสะท้าน เขาเดินเข้ามาใกล้ จนเธอถอยชนผนัง ใบหน้าหล่อคมโน้มลงใกล้ จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ จะนอนโซฟา ห้องนี้เตียงใหญ่พอสำหรับสองคน หรือเธอกลัวอะไร ฉันไม่ได้กลัว เธอผลักอกเขา แต่เขาคว้าข้อมือไว้ทัน ริมฝีปากเขาแตะข้างแก้มเธอแผ่วเบา จนร่างบางสะดุ้ง ดี เพราะคืนนี้ฉันไม่คิดจะทำอะไรเธอ ยังไม่ใช่เวลา เขากลับไปนั่งที่ปลายเตียง ปล่อยให้เธอยืนนิ่งตัวสั่นอยู่ริมประตู ค่ำคืนนั้นผ่านไปด้วยความอึดอัด ข้าวฟ่างแอบลุกขึ้นกลางดึก นั่งมองเขาที่หลับอยู่ข้างเตียง เขานอนเหยียดกายเต็มเตียง ปล่อยให้ครึ่งหนึ่งว่างเปล่า เหมือนรอให้เธอขึ้นไปนอนด้วย เช้าวันต่อมา ข้าวฟ่างตื่นมาเจอโพสต์ข่าวในมือถือ ภรรยาใหม่ของภูวริศ CEO หนุ่มไฟแรง เป็นแค่ลูกสาวหนี้สินบาน เธอหายใจติดขัด มือสั่นจนโทรศัพท์แทบร่วง ข่าวบ้าอะไรเนี่ย เธอบ่นพึมพำ แต่วินาทีต่อมา เสียงเขาก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่ต้องอ่านข่าวไร้สาระ พวกนี้ก็แค่ชอบขุดคุ้ย ภูวริศเดินมาแย่งมือถือจากมือเธอ ด้วยสายตาเย็นเยียบ ฉันจัดการเอง เธอไม่ต้องยุ่ง แต่คุณจะห้ามเขียนข่าวได้ยังไง คนก็เข้าใจฉันผิดหมด เสียงเธอสั่นเพราะน้อยใจ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะคว้าแขนเธอเข้าไปกอดแน่น งั้นก็อยู่ใกล้ฉันเข้าไว้ ฉันจะจัดการทุกคนที่ทำให้เธอเสียใจเอง หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อได้ยินแบบนั้น ทั้งที่ปากยังจากปฏิเสธ คุณอย่ามาทำดีด้วย ฉันไม่หลงกลหรอก คืนนั้น เธอกลับเข้าห้องมา ก็เจอเขานั่งรออยู่บนเตียงในชุดนอนผ้าซาตินสีดำ เขายกมือเรียกเธอด้วยสายตาคมดุ มานี่ จะทำอะไร เขาไม่ตอบ แค่คว้าข้อมือเธอ แล้วดึงให้โน้มลงบนเตียง ร่างเขาทับลงมา จนเธอแทบหายใจไม่ออก ฉันแค่จะบอกว่า อย่าหนีไปไหนอีก ถ้าไม่เชื่อ ฉันจะจูบให้จำขึ้นใจ พูดจบ เขาก็กดริมฝีปากร้อนลงบนปากเธอ ลมหายใจขาดห้วง เธอพยายามขืนตัว แต่กลับจมอยู่ในแรงจูบที่ทั้งดุ ทั้งอ่อนโยนในคราเดียว เมื่อเขาผละออก เธอหน้าแดงจนร้อนเผา ฝันดีนะ เมียฉัน หัวใจเธอเต้นระส่ำทั้งคืน
2 เดือนผ่านไป เขาฟางเริ่มชินกับการมีเขาอยู่ข้างกาย แม้จะยังปากแข็ง แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ เธอกลับไม่เคยผลักไสได้จริงสักครั้ง วันหนึ่ง เขาฟางนัดเจอปั้นชา เพื่อนชายรุ่นน้องที่สนิทกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัย เธอหัวเราะคิกคักตอนที่ปั้นชาหยิบเค้กป้อนเข้าปากเธอโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้น เสียงเข้มดังขึ้นข้างหลัง กลับบ้าน เธอหันไปเจอภูวริศยืนกอดอก หน้าตานิ่งแต่แววตาร้อนเหมือนจะลุกเป็นไฟ ปัญชารีบลุกขึ้นยกมือให้แคบไม่ทัน พี่ภูวริศผมแค่ ฉันบอกให้กลับบ้าน ภูวริศคว้าแขนเข้าฟ่าง ลากออกจากร้าน เขาฟางพยายามแกะมือเขาแต่ไม่หลุด คุณหึงฉันทำไม เราแต่งกันเพราะสัญญาไม่ใช่หรือไง เขาผลักเธอเข้ารถ ล็อกประตู ก่อนโน้มหน้ามาใกล้ จนเธอต้องถอยหลังติดเบาะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากให้ใครแตะเมียฉันทั้งนั้น พูดจบ เขาก็ประกบจูบเธอในรถอย่างร้อนแรง ลมหายใจเธอติดขัด มือทั้งทุบทั้งดัน แต่สุดท้ายก็จมอยู่ในอ้อมกอดเขาจนหมดแรง คืนนั้นเขาพาเธอกลับบ้าน โยนกระเป๋าเธอทิ้ง แล้วตวัดตัวเธอขึ้นอุ้ม ปล่อยฉันลงนะภูวริศคนบ้า จะให้ปล่อยได้ไง ในเมื่อเธอทำให้ฉันหึงขนาดนี้ เสียงหัวเราะต่ำของเขากระซิบข้างหู ก่อนจะกดจูบเธออีกครั้งอย่างอดใจไม่อยู่ เมื่อครบ1 ปี สัญญาที่เคยบังคับกลับไม่หลงเหลือความหมาย ภูวริศคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ยื่นกล่องแหวนเพชรดวงใหม่แทนสัญญาเดิม ฉันไม่ต้องการหย่าแล้ว แต่งงานกับฉันอีกครั้ง ในฐานะผู้หญิงที่ฉันรัก ได้ไหมฟาง น้ำตาเธอเอ่อจนมองเขาไม่ชัด เธอยื่นมือให้เขาสวมแหวนด้วยมือที่สั่น คราวนี้ฉันเต็มใจแล้วค่ะ เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่น ริมฝีปากแนบลงบนภาคผากอย่างอ่อนโยน ครั้งนี้เธอคือเจ้าสาวที่หัวใจเลือกเอง จบบริบูรณ์